ครับ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube ร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ วันนี้มีมาอัปเดตรถส่งมอบ 1 คันเป็น B24 40S นะครับ รถปี 61 ไมล์62 ชั่วโมงนะครับ ไมล์น้อยๆ แบบนี้นะครับ จบไปไม่แพงนะครับ 220,000 บาทนะครับ เจ้าของอยู่เกาหลีนะครับ สั่งจองออนไลน์เลยนะครับ แล้วก็ไปส่งที่สกลนคร ฝากขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่สนใจร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์ เราก็มีรถเล็ก ๆ มีให้เลือกชมอีกมากมายนะครับ มีตั้งแต่ B21 B27 แล้วก็มี B24 นะครับ อย่างคันนี้นะครับ ลูกค้าจบออนไลน์ ค่าใช้จ่ายค่าขนส่งไม่มีเลยนะครับ สู้ถ่ายของเหลวฟรี น้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองอากาศกรองไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกดูแลให้ฟรีนะครับ ถ้าใครอยากได้รถเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์มาได้เลย 0806619573 นะครับ ก่อนจะโอนตังค์หรือจะโอนมัดจำนะครับ ก็วิดีโอคอลดูหน้าผมก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้วิดีโอคอลคุยกัน ก็อย่าโอนมัดจำนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอมิจฉาชีพนะครับ